เร็วเลย เร็ว เร็วเร็ว เร็วเลย
พี่ก๊อตไปเช็คกับผมไปเช็คไปเช็ค
พี่ก็ งานดุกดิกงานดุกดิก
เป็นวิธีมองไปจ้างนะครับ เราจะมองบุงตอนนี้ผมมองไม่ช่วยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมมองไม่เลยนะครับ ผมจะเป็นวิธีมองไปจ้าง มองมาช่วยเราต้องปั้นปั้นอย่าเส้นให้เป็นเป็นแนวยาวก่อนนะครับ เราก็ค่อยๆเอาเข้า นี่ครับผมดูมองเห็นไหมครับ นี่ครับท่านผู้ชม มันไม่ช่วยครับผมมันรอวัวออกมา เด็ดออกเลยครับ ให้มันช่วย
ไปจ้า
ครับ
ก็ต้นวิธีมวนไม่ยาก
ครับตอนนี้เราก็ได้ใบจากตีดูดได้เลยนะครับ
ลงยูทูบไหม
วิธีการดูนะ
วิธีการบนควันนะโยมวิธีการบนควัน
เราซื้อตั้งแต่เราปล่อยออกมา